สวัสดีครับพี่น้องเนาะ หลังจากไปเอามันเน่าแล้วแล้ว โอ้ย เพิ่งมาเห็นไฮ่พี่น้อง โอ้ จะแม่นไฮ่นี่คือลำบาก ยากเย็นยากเข็ญแท้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหครับ เอาแบบจนเป็นสระนะพี่น้อง <laughs> หัวสักลงซะเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้โห เฮ็ดจั่งใดต่อนี่บัดทีนี้ ผมสิเฮ็ดแบบใดนี่ ว่าสิพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งในคลองอยู่ ผมย้านหายไปในคลอง <laughs> เบิ่ง โอ้ยเนาะ สมพอเด้อ บ่มีผู้ใดมาลักมันเนาะ เมื่อกี้มีคนมาลักมันเด้พี่น้อง กองไว้ กองไว้ มาแต่คนน้ำกรดเนาะพี่น้อง กองไว้ กองไว้ ห้วย คุยกับเมียเนาะพี่น้อง เอา ห้วย ถอยรถมาเอาเถอะ สมัยเฮาเนาะ เขากองไว้ให้เฮาแล้ว <laughs> ว้า มันตายน้ำหมดแล้วครับ ฝนดีโพด ปลูกยูคาซะเป็นหยังซะแล้วๆ เนาะ ที่แปลงนี้เนาะ พี่น้องเบิ่ง งามอยู่ทางนอก ย่างเข้ามาทางในคือเป็นจั่งซี้ โอ้ย อย่าว่าบ่พอปุ๋ยเด้อนี่เด้อ ใส่ปุ๋ยตั้งสองเทื่อนี่พี่น้อง น้ำครับ น้ำหม่องนี้มันเป็นแอ่ง น้ำ เบิ่งร่องเสมอกันเลยพี่น้อง บ่มีฮอดร่อง บ่เหลือฮอดร่อง เบิ่ง เจ๊งครับแบบนี้ บอกเลยเจ๊ง มีแต่เจ๊งกับเจ๊งครับ โอ้โห เดี๋ยวพาย่างลัดไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้อง เป็นจั่งใด คึกคักแท้ โอ้ย มันยามใดสิได้เอาออกเนาะนี่เนาะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ดวงอาทิตย์เต็มตาเลย โอ้ เน่าหมดแล้วนี่พี่น้องเนาะ อยากเอาออกก็บ่ได้เอาออก เมื่อนั้นที่ผมมา ผมถ่ายหัวไฮ่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าทางนี้ยังบ่ขนาดนี้เลย ทางนี้รถยังแล่นปกติเนาะ มาฝนที่มันลงออกจากโนรูล่ะพี่น้อง หลังจากโนรูนะครับ โนรูยังบ่ส่ำนี้พี่น้อง อันนี้คือฝนหลังจากโนรูนะครับ มึง ท่วมหัวครับ โอ้ย โดดลงไปนี่หายบ่นี่ โอ้โห ผมสับ <laughs> ว่ามันห่วย ป๊าด โอ้ คุณพี่น้อง โอ้ย มันย้อนแสงพี่น้องมึง อื้อหือ <laughs> อุตะ อุตาย <laughs> เล่ๆ กล้าย่างลงไปบ่เนี่ย มันบ่คักมาเนี่ยแท้ อันนี้คือพายุ ไม่ใช่พายุครับ ข่าวว่าฝนก็ไม่มี แต่มันมาแบบใดนี่ นี่แปลงทางข้างเขาออกหมดเลย เบิ่งมันมาแบบใดนี่